สวัสดีค่ะ ว้ายวันนี้พี่ปิงปิงเพิ่งอาบน้ำมานะ พี่ปิงปิงอาบน้ำมา เอ้ย วันนี้พี่ปิงปิงอาบน้ำมาด้วยอ้าย อาบน้ำแล้วทาแป้งสวยจังเลย พี่ปิงปิงทาแป้งด้วย ตาเอ พี่ปิงปิง ส่วนจูเนียร์ไปละ จูเนียร์ทำอะไรอยู่เนี่ย ตาเอ ตาเอ พี่ปิงปิงอาบน้ำทาแป้ง อาบน้ำเสร็จแล้ววันนี้ อ้าว อาใจ พี่ปิงปิงทาแป้งด้วย
แม่บังอีตู แม่ลวดน้ำ
ออกไม่เกี่ยว